สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้ ทางชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับร่วมด้วยอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับท่านกิรเสกวัฒนมงคลหรือว่าอานิ่มโกบอพวกเรานะครับผม วันนี้เรามาลงเคส ของ คุณพี่อ้นพิศแขนะครับอายุ 45 ปีตรงนี้ก็อยู่ที่ ซอยวุฒากาศ 27 นะครับตลาดพลูธนบุรี อาการป่วยนะครับเป็นเส้นเลือดตีบในสมองนะครับตอนนี้ก็เป็นความดันเบาหวานด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับมีความจำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สนะครับวันนี้ทางพี่นิ่มก็เลยได้นำของมามอบให้พี่นิ่มกล่าวหน่อยครับผม
ครับก็รู้สึกเราที่มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือ น้องเขากันครับวันนี้ก็นำแพมเพิร์สมาให้แล้วก็ยังมีไม้ตีกันยุงไฟฟ้า อันนี้ใช้แบต ใช้แบตแล้วก็ มามอบให้เพื่อทุ่นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับน้องเขากันได้ครับ
แล้วก็มีพี่อ้อครับวันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นญาติข้างบ้านนะครับที่เป็นผู้ดูแลนะครับเดี๋ยวพี่อ้อพูดถึงเคสนี้หน่อยพี่
ต้องกราบขอบพระคุณอานิ่มมากนะคะที่เมตตา ขอบพระคุณค่ะขอให้อานิ่มเจริญเจริญขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับก็ขอฝากพี่ๆนะครับวันนี้นะครับบริษัทของคุณเอกชัยแท้เตียวนะครับก็ได้มามอบไม้ตียุงนะเพื่อที่ได้ใช้นะครับมีความจำเป็นถือว่าเป็นจำเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะเพราะว่าสามารถตั้งได้นะครับหรือว่า จะเอาขึ้นมาตีได้นะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็ขอพี่ๆนะครับชาว
ฝากให้ ห้องอยู่ห้องเช่าที่เนี่ยว่าถ้าเกิดใครดูอยู่ให้มาเผื่อจะช่วยน้องก็ได้ก็
ได้ครับพี่ๆนะครับใครที่ติดตามนะครับที่อยากจะมาช่วยนะครับก็สามารถมาได้นะครับที่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดนะครับเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่โพสต์นะครับผมสามารถติดต่อกับคุณพี่เขาเข้ามาได้เลยนะครับผมยังมีสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญครับสวัสดีครับ